ขอบคุณจ้า มาให้กำลังใจยายอยู่เนาะ ยายเฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้ว พอดียายว่างจ้ะ นี่บักทันพี่น้อง ข้าวกันจ้ะ วังยายจะทดลองเบิ่ง วังหันยายไปต่างจังหวัด 7 มื้อ พอเวลาในสตรีมของยายอะจ้ะ ลงมื้อละ 200 ยายไป 7 มื้อ ยายเปิดโทรศัพท์เบิ่ง มันลงไป 1,400 จ้ะพี่น้อง ตอนที่ช่วงยายอยู่กรุงเทพฯเนาะ ยายก็จะตื่นขึ้นเฮ็ดกับข้าวตอนเช้า ยายก็จะตั้งกล้องไลฟ์สดนี่จ้ะ แล้วพ่อใหญ่ เดี๋ยวมื้อนี้ยายจะลองเปิดไลฟ์เบิ่งจ้ะ ว่าพ่อใหญ่มักเพิ่นยังจะหักเวลายายบ่ เพิ่นยังจะหัก ขึ้นไปทำตึกห้าชั้นพู้นมั้งพี่น้อง ยายย่างขึ้นไป จ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า เดี๋ยวไขเวลาใด เห็นหน่วยแบบนี้แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อนๆ ยายกินส้มๆจักหน่อยจ้ะ ยายเบาเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณด้วยจ้ะเพื่อนๆ ที่เป็นกำลังใจด้วยจ้ะ วังหันยายไปเที่ยวต่างจังหวัดอะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ 7 มื้อ บัดนี้เวลาเบิ่ง เพราะว่าวังหันช่วงที่ยายบ่ได้อันนี้เนาะ ช่วงที่ยายบ่ได้เปิดกล้อง เป็นข้านเนาะ ยายก็เอาภาพบรรยากาศอยู่ถนนคนเดินมาฝากจ้ะ ยายไปไหว้พระธาตุพนม ยายกะให้ AI เพิ่นหักคะแนนสะสมโฆษณาสตรีมยายไป พันกว่าเนาะ 1,400 ก็มารับชมยายจ้ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดเป็นลูกชิ้นผัดพริกแกงเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็ขึ้นมาสองช่อง มันในช่วงที่ยายเดินทางไปต่างจังหวัดวังหันเนาะ มันเหลืออยากพาชม <laughs> ยายเปิดสายเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมื้อวันศุกร์ มื้อวันพุธ ส้ม ผู้ใดมักกินส้มคือยาย ผู้ใดมักกินส้มคือยายมาเด้อเนี่ย เฮ็ดกับข้าวให้กินข้าวนำยายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเสร็จธุระแล้วยายกะทักทายเพื่อนได้เต็มที่คือเก่าอะจ้ะ สีอำไพทดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ขอบคุณด้วยจ้า สำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวยายกลับมาแล้วยายกะสิเฮ็ดกับ บัดนี้มื้อนี้ยายเฮ็ดกับข้าวกินตอนเที่ยงจ้ะพี่น้องยายก็เลยลองเปิดเป็น ได้เนาะ คันบ่ไลฟ์สดเวลามันลดอยู่เด้มันลงพี่น้อง ตอนที่ยายอยู่กรุงเทพอะจ้ะได้เด้อจ้ะ วังหันยายไปเที่ยวต่างจังหวัดอะจ้ะพี่น้องไปอยู่7 มื้อ บัดนี้เวลาให้ AI เพิ่นหักคะแนนสะสมโฆษณา stream ยายไป พันกว่าเนาะ1,400อ่ะก็เลยบ่ได้เช่าบ้าน ยายก็เลยเฮ็ดกับข้าวซื้อกับข้าวซื้อหยังมาเฮ็ดได้จ้ะ เพราะแต่ว่าไปจ้ะประมาณ1,400นี่แหละพี่น้อง หักของยายมือละ ขอบคุณด้วยจ้าคุณบุษกร ขี่รถอันมันเมียเนาะพี่น้องเนาะขี่รถเมีย ยายก็เข้าไปหาเพื่อนๆได้น้อยหนึ่งยายกัน เพราะว่ายายว่างแล้ว ขอบคุณด้วยจ้าคุณอมีอ่อนสิงใส คุณยายตะกร้าหมากยายละมุนจ้า ไปยายว่ามันสิได้ภาพบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้อง เพิ่นไปบ่แม่นมือเพิ่นพี่น้อง ตอนที่ยายไปต่างจังหวัด7 มื้อยายก็ลงคลิปบ่ขาดเด้พี่น้องแต่ว่า ยายบ่ได้ หน้า 60,000 นาทีจ้ะพี่น้องโฆษณาใน stream มาจ้ะ ช่วง7 มื้อที่ยายไขไล่ตอนใดก็คอมเมนต์ไว้ กินบักท่านเด้อพี่น้อง อยู่บ้านหายเมียแล้วก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ตั้งกล้องแน่น้อยนึง เพราะว่าพ่อใหญ่ AI เพิ่นหักของยายไป1,400จ้าขอบคุณได้จ้าคุณบุษกร แวะมาให้กำลังใจยายจ้ะ เดี๋ยว ยายเบิ่งตอนไป1,400บัดนี้มื้อนี้ยายก็เลยลองมาเปิดเบิ่งจ้ะพี่น้องและยายเริ่มมาเฮ็ดกับข้าวลองใจดีๆจากเพื่อน เฮ็ดเป็นผัดพริกแกง เฮ็ดเป็นผัดพริกแกงลูกชิ้นใส่ถั่วฝักยาวมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน กับหมู่ มันก็เขียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง วินาทีการ สะสม 60,000 นาทีของยายลดไป1,400 ยายสู้ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ คุณศรีอำพันธ์ อำไพ ขอโทษเด้อ ยายอ่านชื่อผิด พอแต่ยายตั้งกล้องไลฟ์สด เพิ่นผันเวลาขึ้นให้ยายมื้อละ 400 500 พุ้นจ้ะ เพราะแต่ว่ายายกำลังใจให้ยายบ่ลืมกันจ้ะ ขอบคุณค่ะ คุณอามิออน สิงห์ใส สวัสดีค่ะ ทำเมนูอะไรคะ น้อยนึง ไปได้บ้านละน้อย <laughs> ไปได้บ้านละนิดละน้อยจ้ะ ฝากพี่น้องอยู่จ้ะ ออกจากนครพนม ยายกะไปไหว้พระอยู่ภูมิ กำลังใจให้ยายบ่ลืมกันจ้ะ ขอบคุณค่ะ คุณอามิออน สิงห์ใส สวัสดีค่ะ ทำเมนูอะไรคะ ค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า เดี๋ยวไขเวลาใดขอข้าว ไลฟ์แบบบ่ได้บอกเพื่อนเลยเด้อจ้าพี่น้อง ยายไปต่างจังหวัดหลายมื้อจ้ะ ยายบ่ได้เปิดไลฟ์จ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้เปิดไลฟ์ แล้วเวลามันลดจ้ะพี่น้อง เวลาของยายไป 1,400 หักเวลาโฆษณาในสตรีมยายไป 1,400 อ้อ ค่ะมาเบิ่งยายเนี่ย <laughs> วันนพร วรพันธ์ ขอบคุณ กันเว้าเรื่องนาทีสะสม เว้าเรื่องนาทีสะสม บัดนี้บ่ได้ตั้งกล้องไลฟ์แล้ว บัดนี้มาเปิดเบิ่ง บ่ได้ตั้งกล้องไลฟ์แล้วมาเปิดเบิ่งเวลา ไขไลฟ์ตอนใดก็คอมเมนต์ไว้ กินบักทันเด้อพี่น้อง อยู่บ้าน ขนาดยายลงคลิปทุกมื้อเด้อพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ยายบ่เคยขาดเลยจ้ะ ยายจะลงคลิปทุกมื้อแล้วยายก็เลยบ่ไปโฟกัสตรงนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ ของผู้ใดแดงก็บ่ต้องตกใจเด้อจ้ะ เพราะว่าคันเฮาขยันลงคลิปได้เนาะ คันบ่ไลฟ์สดเวลามันลดอยู่เด้ มันลงพี่น้อง ตอนที่ยายอยู่กรุงเทพฯอะจ้ะ ก็ไลฟ์เลยจ้ะ เวลามันจะขึ้นไวเนาะพี่น้อง เวลามันจะขึ้นไว แต่ว่ายายบ่ทันได้กล้าออก โฟกัสตรงที่เฮาเก็บเวลานี่เนาะ เก็บเวลาโฆษณาในสตรีม 60,000 นาทีนี่จ้ะพี่น้อง ได้เด้อจ้ะ ว่างหันยายไปเที่ยวต่างจังหวัดอะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ 7 มื้อ บัดนี้เวลารอบนี้ไปสี่จังหวัดเลยจ้ะ ยายก็เข้าไปเบิ่งเพื่อนได้บ่เต็มที่จ้ะ นี่เที่ยวกะบ่ได้มีเวลาแวะบ้านเพื่อนคักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพอแต่ยายเข้าไปหน่อยนึง ยายกะเดิน หน้านี่แหละเนาะพี่น้อง บ้านเฮาจ้ะ เพิ่นจะเกี่ยวข้าว แล้วก็มีต้นบักทันอยู่นำริมทางเนาะ เก็บกินแซ่บๆ แหม ยายว่ากล้องไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าวเบิ่ง ว่าตอนบ่าย 2 เพิ่นตัดเวลาจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นจะหักของยายบ่มื้อนี้ ยายจะหักอยู่ 7 มื้อ ยาย เพิ่นหักของยายไป 1,000 กว่า หมดไปตกไป 1,000 กว่าเนาะ มื้อนี้ยายก็เลยลองเปิด ใครว่างก็เข้ามาทักทายยายได้เลยจ้า ดีเลยจ้า บ่ได้ไปบ้านเพื่อนหลายมื้อ ยายไปก็ได้เด้อจ้า เดี๋ยวยายแวะจ้ะ เพื่อนก็บอกให้ยายหัดออกกล้องอยู่เด้ ยายก็บ่ทันได้กล้าเนาะจ้ะ ใหม่ไปเนาะจ้ะ ใครได้กินข้าวใหม่แล้วก็